ในขณะที่พิมพ์กำลังดิ้นรนอยู่ในบ่วงกรรมที่ผูกพันกับวิญญาณของแม่นางบัว และป้าเอนกำลังพยายามหาวิธีช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ เหตุการณ์ประหลาดที่ไม่อาจคาดเดาได้ก็เกิดขึ้นที่วัดป่าแห่งนั้น ย้อนกลับไปในอดีตกาลเมื่อเดชหรือภาคภูมิในชาติปัจจุบัน และแม่นางบัวกำลังปลูกต้นรักกันอย่างหวานชื่น มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแม่นางบัว ชื่อว่าเมฆรา เมฆราเป็นหญิงสาวร่าเริง มีมนุษยสัมพันธ์ดี และเป็นคนขี้เล่น เธอรักเพื่อนมาก และมักจะคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ เมื่อเดชและแม่นางบัวตกลงปลงใจจะครองคู่กัน เมฆราคือคนสำคัญที่คอยเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ทั้งสองได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น จัดแจงนัดพบช่วยเหลือเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ความรักของเพื่อนเบ่งบานอย่างเต็มที่ เธอคือผู้ที่สานความสัมพันธ์ให้ความรักของเดชและบัวสมหวัง แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลบเมื่อหญิงสาวจากต่างถิ่น หรือพิมพ์ในชาติปัจจุบันได้ก้าวเข้ามาในหมู่บ้าน เมฆราผู้ซึ่งเป็นคนเปิดกว้างและชื่นชอบคนแปลกใหม่ และเมฆราก็เป็นคนแรกๆที่เข้าไปทักทายและผูกมิตรกับพิมพ์ เธอพาพิมพ์ไปรู้จักกับผู้คนมากมายในหมู่บ้าน รวมถึงเดชด้วย ด้วยความที่เมฆราเป็นคนซื่อและไม่รู้ถึงชะตากรรมอันซับซ้อนที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอจึงกลายเป็นผู้ที่เปิดทางให้เดชและพิมพ์ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมแห่งความรักในที่สุด ในชาติปัจจุบัน ภาคภูมิหรือเดชและปลายฟ้าภรรยาที่เขาเพิ่งแต่งงานด้วยกันมาหมาดๆได้เดินทางมาฮันนีมูนกัน และได้ผ่านมาทางวัดนี้ จึงได้ตัดสินใจแวะเข้ามายังวัดป่าแห่งนี้ ว่าเป็นสถานที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์เหมาะแก่การทำบุญและอธิษฐานขอพร แม้ภาคภูมิจะรู้สึกแปลกๆ แต่เขาก็ยอมตามใจภรรยา ทั้งสองขับรถเข้ามาในวัดป่ายามบ่ายแก่ๆ บรรยากาศของวัดเงียบสงัด ทำให้ภาคภูมิรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด เหมือนเคยมาที่นี่มาก่อน แต่เมื่อเขาก็พยายามปัดความคิดนั้นทิ้งไป ปลายฟ้าเองก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากวัดแห่งนี้ แต่ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความสุข จากการได้เริ่มต้นชีวิตคู่ เธอจึงไม่ได้คิดอะไรมาก พวกเขาเดินเข้าไปในโบสถ์เก่าที่พิมพ์เคยเข้าไปกราบพระ กราบพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่เบื้องหน้า เพื่อขอพรให้ชีวิตคู่มีความสุขยั่งยืน และขอให้ปราศจากอุปสรรคใดๆ โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่า พวกเขากำลังเหยียบย่างเข้ามาในสถานที่ที่เชื่อมโยงกับบ่วงกรรมในอดีตของตนเอง และยิ่งไปกว่านั้น ปลายฟ้าที่กำลังยืนกราบพระอยู่ข้างๆภาคภูมินั้น แท้จริงแล้วก็คือ เมขลาผู้เป็นแม่สื่อแม่ชักให้เดชกับบัวในอดีตชาตินั่นเอง การมาเยือนของภาคภูมิและปลายฟ้าในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะบ่วงกรรมที่ยังไม่ได้รับการสะสาง กำลังดึงดูดให้พวกเขากลับมาเผชิญหน้ากับอดีตอีกครั้ง โดยที่พวกเขาทั้งสามคนยังคงไม่รู้ตัวเลยว่าโชคชะตากำลังจะนำพาพวกเขาไปสู่การเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจและการเผชิญหน้ากับผลของการกระทำในภพชาติก่อนที่ผ่านมา หลังจากปลายฟ้าอยากทำบุญถวายสังฆทานที่วัดนี้ ภาคภูมิจึงแนะให้มาถวายสังฆทานในวันรุ่งขึ้น ภาคภูมิและปลายฟ้าก็เริ่มมองหาที่พักในบริเวณใกล้เคียง ในที่สุดพวกเขาก็เลือกที่พักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมือง เพื่อความสะดวกในการเดินทาง มายังวัดในเช้าวันรุ่งขึ้น ในคืนนั้น ภาคภูมิรู้สึกกระวนกระวายใจอย่างประหลาด เขาพลิกตัวไปมาบนเตียง ไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ ภาพของวัดป่าที่เขาเพิ่งไปมาเมื่อช่วงบ่ายยังคงติดตาเขาอยู่ ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดที่เขาสัมผัสได้ในวัดนั้น ทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเรียกเขาอยู่ ปลายฟ้าเองก็รู้สึกแปลกๆเช่นกัน เธอฝันร้ายถึงหญิงสาวในชุดไทยโบราณที่หน้าตาซีดเผือดดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก และโหยหาหญิงสาวในฝันจ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาที่ทำให้เธอรู้สึกราวกับถูกสาปแช่ง ทั้งสองไม่รู้เลยว่าความฝันและลางสังหรณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นกับพวกเขานั้นเป็นสัญญาณแห่ง บ่วงกรรมในอดีตที่กำลังจะตามมาทวงคืน และการมาเยือนวัดป่าในครั้งนี้ จะนำพาพวกเขาไปสู่การเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เช้าตรู่ของอีกวัน แสงแดดอ่อนๆ เริ่มสาดส่องลงมา ต้องยอดไม้ทะลุผ่านผืนป่าอันเงียบสงบ ณ วัดป่าแห่งนั้น เสียงกระดิ่งลมที่แขวนอยู่ตามชายคาโบสถ์ เก่าแก่ดังแผ่วพริ้วยามต้องลมเย็นๆ บรรยากาศดูสงบ แต่แฝงไว้ด้วยความตึงเครียดที่มองไม่เห็น ภาคภูมิและปลายฟ้าเดินทางมาถึงวัดแต่เช้าตรู่ พวกเขาเดินตรงไปยังโบสถ์เก่าที่หลวงพ่อเที่ยงกำลังเตรียมประกอบพิธีอยู่ ด้านข้างกันนั้นป้าเอน กำลังนั่งประคองพิมพ์อยู่ พิมพ์ดูซีดเซียวอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาของเธอมีร่องรอยของการร้องไห้ แต่ก็มีแววบางอย่างที่ยากจะอ่านออก ทันทีที่สายตาของภาคภูมิปะทะเข้ากับพิมพ์ ร่างของเขาก็หยุดชะงัก หัวใจเต้นรัวอย่างไม่มีสาเหตุ ปลายฟ้าที่เดินเคียงข้าง ก็รู้สึกถึงแรงกระตุกที่มือของภาคภูมิ เธอมองตามสายตาเขาไป และเห็นพิมพ์ที่กำลังนั่งอยู่กับป้าเอน เมื่อพิมพ์เห็นภาคภูมิ ปรากฏตัวตรงหน้า ดวงตาของเธอก็เบิกกว้างขึ้น ในชั่วขณะหนึ่ง ความเสียใจอันแสนสาหัสที่ถูกเขาหักหลังในชาตินี้ ก็ถาโถมเข้ามา น้ำตาเริ่มเอ่อคลอขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ ภาพของงานแต่งงานของเขากับปลายฟ้ายังคงตามหลอกหลอน แต่เพียงกระพริบตาเดียวแววตาของพิมพ์ก็เปลี่ยนไป ความสะใจอันดำมืดปรากฏขึ้นมาแทนที่ ราวกับเป็นแสงสว่างที่เกิดขึ้นมาจากก้นบึ้งของจิตสำนึกอันมืดมิดของแม่นางบัว ที่ยังคงสิงสู่พิมพ์ เห็นภาคภูมิยืนอยู่ตรงหน้าในสภาพที่เป็นทุกข์ และนั่นทำให้วิญญาณอาฆาตที่อยู่ในร่างของเธอรู้สึกพึงพอใจอย่างที่สุด พิมพ์ในร่างของแม่นางบัวรู้สึกอยากจะหัวเราะออกมาดังๆ อยากจะเย้ยหยันในความอ่อนแอของภาคภูมิ ทว่า ไม่นานนัก ความเจ็บปวดก็ฉายชัดขึ้นมาบนใบหน้าของพิมพ์อีกครั้ง เป็นเพียงความเจ็บปวดที่ซับซ้อนและลึกล้ำ มันคือความเจ็บปวดที่แม่นางบัวได้รับจากการที่ถูกเดชหักหลังในอดีตชาติ ความเจ็บปวดที่ถูกทรยศ ความเจ็บปวดที่ถูกทอดทิ้ง และความเจ็บปวดที่ถูกกักขังอยู่ในปั้นเหน่งมานานนับร้อยปี และในขณะเดียวกัน ก็เป็นความเจ็บปวดของพิมพ์เองที่ได้ มารับรู้และเผชิญหน้ากับกรรมที่เคยก่อไว้ในอดีตชาติ อารมณ์ทั้งสามนี้ตีกันในจิตใจของพิมพ์อย่างรุนแรง เธออยากจะลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนใส่หน้าภาคภูมิด้วยความเจ็บปวด อยากจะหัวเราะเยาะเขาด้วยความสะใจ และอยากจะร้องไห้ด้วยความเสียใจที่ตนเองต้องมาตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ภาคภูมิเองก็รู้สึกถึงพลังงานแปลกๆที่แผ่ออกมาจากพิมพ์ เขาสัมผัสได้ถึงความ รู้สึกผิดปกติอย่างรุนแรง เมื่อเห็นสภาพของเธอ ความรู้สึกผิดของเขาเองที่เป็นคนทิ้งเธอไปทำให้เธอต้องมาจมปลักอยู่กับความทุกข์ระทมเช่นนี้ เขาก้าวเท้าเข้าไปหาพิมพ์อย่างไม่รู้ตัว ปลายฟ้าที่ยืนมองอยู่ข้างๆ สังเกตเห็นปฏิกิริยาของภาคภูมิ เธอรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เธอเองก็รู้สึกถึงความคุ้นเคยกับพิมพ์อย่างประหลาด แต่ลึกๆแล้ว เธอกลับรู้สึกถึงความเกลียดชังบางอย่างที่มองไม่เห็น ระหว่างเธอกับพิมพ์ ราวกับมีม่านบางๆของอดีตที่กำลังจะถูกเปิดออก ป้าเอนมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยแววตาหนักใจ เธอรู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่บ่วงกรรมทั้งหมดกำลังจะได้รับการคลี่คลาย ไม่ว่าจะด้วยดีหรือร้ายก็ตาม การเผชิญหน้าครั้งนี้จะนำพาทุกคนไปสู่จุดสิ้นสุดของเรื่องราวที่ถูกพันธนาการมานานแสนนาน เมื่อภาคภูมิก้าวเข้าไปใกล้พิมพ์ มากขึ้น สายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และห่วงใย โดยไม่ทันได้ระวังตัว เขาเอ่ยชื่อ ที่หลุดออกมาจากปากอย่างแผ่วเบา พิมพ์ เพียงคำสั้นๆนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้โลกทั้งใบของปลายฟ้าหยุดหมุน เธอหันขวับไปมองภาคภูมิด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและสับสน ปลายฟ้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าภาคภูมิเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพิมพ์มาก่อน เธอรู้จักพิมพ์ในฐานะเพื่อนที่เคยช่วยเหลือเป็นแม่สื่อแม่ชักในอดีตชาติ แต่ในชาตินี้เธอรู้จักพิมพ์เพียงผิวเผินในฐานะหญิงสาวที่เคยเจอตามงานสังคมเล็กๆน้อยๆ และไม่เคยคิดว่าทั้งสองจะมีความผูกพันกันถึงขนาดนี้ ภาค ภาคภูมิ รู้จักเขาด้วยหรือคะ ปลายฟ้าถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แววตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามมากมาย ภาคภูมิถอนหายใจอย่างหนักอึ้ง เขารู้ว่าถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงแล้ว เขาบีบมือปลายฟ้าเบาๆ พยายามรวบรวมความกล้าที่จะพูดในสิ่งที่เธอ อยากรู้และสิ่งที่เขาเก็บงำมานาน ปลายฟ้า ผม ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดบัง ภาคภูมิเริ่มอธิบายด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวด เขาพยายามที่จะพูด แต่เขาไม่สามารถบังคับตัวเองได้ พิมพ์ เธอคือแฟนเก่าของผม เราคบกันมานานหลายปีและเรากำลังจะแต่งงานกัน ประโยคสุดท้ายนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของปลายฟ้า ร่างของเธอ ชาไปทั้งตัว ขาทั้งสองข้างอ่อนแรง และแทบจะยืนไม่ไหว เธอไม่เคยระแคะระคายเรื่องนี้มาก่อนเลยสักนิด ความสุขที่เธอสร้างมากับภาคภูมิในชีวิตคู่ที่เพิ่งเริ่มต้น ดูเหมือนจะถูกบั่นทอน ลงในพริบตา ปลายฟ้าหันกลับมามองที่พิมพ์อีกครั้ง คราวนี้สายตาของเธอไม่ได้มองด้วยความคุ้นเคยเหมือนในตอนแรกอีกแล้ว แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความสับสน และความไม่เข้าใจ พิมพ์สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของปลายฟ้า เธอรู้สึกถึงความสับสน และทรยศที่ปลายฟ้ารับรู้ และนั่นทำให้วิญญาณของแม่นางบัวรู้สึกสะใจอย่างที่สุด เธอได้เห็นภาพ คนที่เคยเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ระทมของเธอในอดีตกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดในชาตินี้ ซึ่งเหมือนกับสิ่งที่แม่นางบัวเคยรู้สึก แต่ในขณะเดียวกัน พิมพ์ที่เป็นตัวของตัวเองก็รู้สึกเสียใจอย่างแสนสาหัส เธอไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ปลายฟ้าต้องมาเจ็บปวด แต่บ่วงกรรมที่ผูกพันกันมาข้ามภพข้ามชาติได้นำพาทุกคนกลับมารวมกันณที่แห่งนี้ และเธอก็ต้องแบกรับความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่เกิดจากการกระทำในอดีตชาติไว้ทั้งหมด ความรู้สึกเจ็บปวดที่ผสมปนเปกันในจิตใจของพิมพ์นั้นซับซ้อนยิ่งนัก ทั้งความเสียใจที่ตนเองเคยกระทำผิด ความสะใจในฐานะแม่นางบัวที่ได้เห็นผลกรรมและความเจ็บปวดที่ต้องมารับรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ เธออยากจะร้องไห้ออกมาดังๆ อยากจะตะโกนให้ทุกคนได้ยินถึงความทรมานที่เธอต้องเผชิญอยู่ แต่ร่างกายของเธอกลับถูกควบคุมโดยวิญญาณอาฆาตที่ยังคงไม่ยอมปล่อยเธอไป ป้าเอนมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความหนักใจ เธอรู้ดีว่านี่คือจุดแตกหักที่บ่วงกรรมกำลังจะคลี่คลาย ไม่ว่าจะด้วยดีหรือร้ายก็ตาม ในขณะที่บรรยากาศณลานวัดกำลังตึงเครียดถึงขีดสุด ภาคภูมิและปลายฟ้ากำลังเผชิญหน้ากับพิมพ์ที่ถูกวิญญาณของแม่นางบัวครอบงำ และความจริงเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตกำลังจะถูกเปิดเผย ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ของรถจี๊ปที่คุ้นเคยดังขึ้นมาจากทางเข้าวัด รถสีเข้มแล่นเข้ามาจอดสนิทณลานวัด วรุษก้าวลงมาจากรถด้วยสีหน้ากระวนกระวายใจ เขาไม่สบายใจที่กลับกรุงเทพไป แต่พิมพ์ยังไม่โทรหาเขาเลยแม้แต่น้อย เขาตัดสินใจขับรถย้อนกลับมาหาพิมพ์ที่บ้านป้าเอน แต่เมื่อไปถึงแล้วกลับไม่พบใคร จึงสอบถามจากชาวบ้านแถวนั้น จนรู้ว่าป้าเอนและพิมพ์น่าจะอยู่ที่วัด เมื่อวรุษเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าหัวใจของเขาก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เขามองเห็นพิมพ์ที่ยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคน ใบหน้าของเธอซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำ และแววตาที่ว่างเปล่าราวกับไม่ใช่พิมพ์ที่เขารู้จัก วรุษสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่น่าขนลุกแผ่ออกมาจากร่างของพิมพ์ พิมพ์ วรุษตะโกนเรียกชื่อเธออย่างร้อนรน เขารีบก้าวเข้าไปหาเธอทันที เสียงของวรุษเหมือนเป็นตัวจุดชนวนอารมณ์ที่ปะทุขึ้นพร้อมกันของทุกคน พิมพ์ในร่างที่ถูกสิงจ้องมองมาที่วรุษด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ในแววตานั้นมีความซับซ้อนของอารมณ์หลายอย่างปะปนกันไปทั้งความเจ็บปวดที่แท้จริงของพิมพ์เอง และที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการถูกครอบงำและบ่วงกรรมในอดีตชาติ ความสะใจของแม่นางบัวที่ได้เห็น เดชหรือภาคภูมิ มาพร้อมกับปลายฟ้าหรือเมขลา ผู้ที่เคยเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ระทมของเธอ และความจริงที่ถูกเปิดเผยยิ่งทำให้แม่นางบัวรู้สึกถึงความพึงพอใจในความวุ่นวายที่เกิดขึ้น แต่ลึกๆลงไปก็ยังคงมีความเจ็บปวดของแม่นางบัวเองที่ไม่ได้รับการเยียวยา และยังคงวนเวียนอยู่ในห้วงแห่งความแค้น ภาคภูมิมองดูวรุษด้วยความประหลาดใจ เขาไม่คิดว่าวรุษจะตามมาถึงที่นี่ แต่สายตาของเขาก็หันกลับไปมองที่พิมพ์อีกครั้ง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความสับสน ปลายฟ้าหันไปมองวรุษก่อนจะหันกลับมามองพิมพ์และภาคภูมิสลับกันไปมา ความจริงที่เพิ่งได้รับรู้ทำให้เธอรู้สึกชาไปทั้งตัว ความเสียใจ ความผิดหวัง และความโกรธ เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ป้าเอนส่ายหน้าเล็กน้อย ด้วยความหนักใจ การมาถึงของวรุษในเวลานี้เหมือนเป็นการกระตุ้นให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนและรุนแรงมากยิ่งขึ้น บ่วงกรรมที่เคยผูกพันธนาการกันมา บัดนี้ได้ปรากฏชัดเจนต่อหน้าของทุกคนแล้ว ในที่สุดทั้งสี่ชีวิตที่ถูกเชื่อมโยงด้วยโชคชะตาและบ่วงกรรมจากอดีตชาติ ก็ได้มาเผชิญหน้ากันณลานวัดแห่งนี้ พร้อมกับอารมณ์ที่สับสับสนสลับซับซ้อนและยากจะคาดเดา ในอดีตกาล วรุษในชาติปัจจุบันเป็นชายหนุ่มผู้ถือกำเนิดในฐานะตระกูลเศรษฐีผู้มั่งคั่งและมีอิทธิพล เขาเพียบพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติ วรุษมีจิตใจที่ดีงาม วรุษได้พบกับพิมพ์ หญิงสาวจากต่างถิ่น และตกหลุมรักเธออย่างน่าประหลาดใจตั้งแต่แรกเห็น ด้วยความงามและความสดใสของพิมพ์ตราตรึงอยู่ในใจเขาเสมอมา แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เพราะพิมพ์กลับไปมีใจให้กับเดช คือภาคภูมิในปัจจุบัน ชายหนุ่มผู้ซึ่งเป็นคนรักของแม่นางบัว แม้จะเจ็บปวดในหัวใจที่เห็นคนที่ตนเองรักไปมีใจให้ผู้อื่น แต่วรุษก็เป็นคนที่มีศีลธรรม และไม่เคยคิดจะก้าวก่ายความรักของคนอื่น เขายอมรับในการตัดสินใจของพิมพ์ และเลือกที่จะเก็บความรักของตนเองไว้ในส่วนลึกของหัวใจ เขาเข้าเขาเฝ้ามองพิมพ์และเดชสร้างความสัมพันธ์กันอย่างเงียบๆ โดยไม่เคยแสดงความรู้สึกใดๆออกมาเลย เมื่อเกิดโศกนาฏกรรมที่แม่นางบัวต้องจบชีวิตลงด้วยความเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง วรุษเองก็รับรู้ถึงความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้น เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานของความอาฆาตที่แผ่ออกมาจากวิญญาณของแม่นางบัว และความเจ็บปวดของพิมพ์ที่ต้องมาแบกรับกรรมในสิ่งที่ตนเองไม่ได้ตั้งใจ แต่ด้วยความที่เป็นคนดีและมีเมตตาธรรม เขาก็ไม่เคยคิดที่จะซ้ำเติมใคร หรือแม้แต่จะคิดยินดียินร้ายในความทุกข์ของผู้อื่น ด้วยคุณธรรมและความเมตตาที่หยั่งลึกนี้เองทำให้ชาติปัจจุบันวรุษยังคงเป็นผู้มีจิตใจบริสุทธิ์และพร้อมที่จะช่วยเหลือพิมพ์ผู้ที่เป็นที่รักอย่างสุดความสามารถโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ เขาคือผู้เดียวที่สามารถเป็นที่พึ่งให้พิมพ์ได้ในยามที่เธอต้องเผชิญหน้ากับบ่วงกรรมอันแสนสาหัสที่ผูกพันกันมาข้ามภพข้ามชาติ แต่เขาก็ยังคงเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เที่ยง ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมแห่งสำนักวัดป่าท้ายหมู่บ้าน หลวงพ่อเที่ยงในชาติก่อนเป็นผู้บำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัด มีญาณหยั่งรู้และเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งการปลดปล่อยดวงวิญญาณและคลี่คลายบ่วงกรรม วรุษในอดีตชาติได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ศึกษาธรรมะและวิชาอาคมกับหลวงพ่อเที่ยง เขาได้รับการถ่ายทอดวิทยาความรู้ อย่างลึกซึ้งและด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยเมตตา ทำให้เขาสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของวิชาได้อย่างรวดเร็ว ความผูกพันระหว่างอาจารย์และศิษย์นั้นลึกซึ้งเกินกว่าคำบรรยาย พวกเขาไม่เพียงเป็นครูบาอาจารย์และลูกศิษย์ แต่ยังเป็นเสมือนพ่อลูกในทางธรรมที่เข้าใจกันและกันอย่างลึกซึ้ง หลวงพ่อเที่ยงในอดีตชาติรับรู้ถึงความรักที่วรุษมีต่อพิมพ์ หญิงสาวจากต่างถิ่น และความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญเมื่อเห็นคนที่ตนรักไปมีใจให้กับผู้อื่น แต่หลวงพ่อเที่ยงก็ไม่ได้ก้าวก่าย ท่านเพียงสอนให้วรุษเข้าใจถึงความเป็นไปของโลกและการปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น สอนให้วรุษใช้ความรักนั้นเป็นพลังในการสร้างบุญบารมีและช่วยเหลือผู้อื่น ร่างของพิมพ์เริ่มสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ ดวงตาแดงก่ำ พวกแกทุกคนต้องชดใช้ เสียงนั้นดังก้องไปทั่วลานวัด ราวกับเสียงก้องจากก้นบึ้งนรก ใบหน้าของพิมพ์บิดเบี้ยวผิดรูป เส้นเลือดปูดโปนขึ้นมาตามลำคอและขมับ ราวกับมีบางสิ่งกำลังพยายามฉีกร่างเธอออกมา ภาคภูมิรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเมื่อเห็นสภาพของพิมพ์ เขาไม่เคยเห็นพิมพ์เป็นแบบนี้มาก่อน ความรู้สึกผิดและความหวาดกลัวถาโถมเข้าใส่เขาอย่างรุนแรง ปลายฟ้ากรีดร้องด้วยความตกใจและความหวาดกลัว เธอไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจมาก่อน แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันเกินกว่าวิทยาศาสตร์จะอธิบายได้ เธอพยายามหลบไปยืนข้างหลังภาคภูมิอย่างหวาดผวา แม่นางบัว จงสงบลงเถิด ป้าเอนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความพยายาม เธอพยายามใช้พลังแห่งความเป็นแม่เข้ายับยั้ง แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้พลังของความแค้นจะรุนแรงเกินกว่าที่เธอจะต้านทานได้ ทันใดนั้นเองแรงอาฆาตของแม่นางบัวก็พวยพุ่งออกมาจากร่างของพิมพ์อย่างบ้าคลั่ง ลมพายุที่ไม่มีจู่ๆก็พัดกระหน่ำไปทั่วบริเวณ ใบไม้แห้งปลิวว่อน เศษก้อนกรวดลอยขึ้นจากพื้นและพุ่งเข้าไปใส่ผู้คนอย่างแรง เสียงลมหวีดหวิวราวกับเสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณนับร้อยดวง ต้นไม้ใหญ่รอบวัดสั่นไหวรุนแรงจนกิ่งก้านใบไม้ร่วงหล่นลงมา มีบางกิ่งหักโค่นลงมาอย่างน่ากลัว เสียงกระเบื้องบนหลังคาโบสถ์เก่าหลุดร่วงลงมากระแทกพื้นแตกกระจาย กลุ่มควันที่ไม่มีที่มาเริ่มก่อตัวขึ้นรอบร่างของพิมพ์และขยายออกไปอย่างรวดเร็ว ข้าจะแก้แค้น ข้าจะแก้แค้นพวกแกทุกคน เสียงของแม่นางบัวคำรามก้องออกมาจากร่างของพิมพ์ ดวงตาของพิมพ์เปล่งประกายสีแดงฉานจ้องตรงมาที่ภาคภูมิและปลายฟ้าด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง แสงสีแดงเริ่มลอยออกมาจากดวงตาของพิมพ์ พุ่งเข้าใส่ภาคภูมิและปลายฟ้า แรงปะทะนั้นรุนแรงจนภาคภูมิและปลายฟ้าต้องถอยหลังไปหลายก้าว ความรู้สึกเจ็บปวดร้าวเหมือนถูกไฟเผา วรุษที่เพิ่งเข้ามาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็รู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ เขาเห็นสภาพของพิมพ์ที่ถูกครอบงำจนไม่เหลือเค้าเดิม และรับรู้ถึงพลังงานด้านมืดที่รุนแรงเกินกว่าวิญญาณธรรมดาจะทำได้ ด้วยวิชาความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อเที่ยงในอดีตชาติและจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา วรุษรู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เขารีบวิ่งเข้าไปประชิดตัวพิมพ์ทันที พร้อมกับร่ายคาถาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อเที่ยงในอดีตชาติ เสียงคาถาของวรุษดังก้องขึ้น ตัดกับเสียงกรีดร้องของแม่นางบัว พลังงานสีขาวบริสุทธิ์เริ่มแผ่ออกจากร่างของวรุษ วรุษพุ่งเข้าไปปะทะกับพลังงานสีดำที่แผ่ออกมาจากพิมพ์อย่างรุนแรง การต่อสู้ระหว่างพลังแห่งความอาฆาตและพลังแห่งความเมตตาธรรมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ณ ลานวัดป่ารกร้างแห่งนี้ โดยมีร่างของพิมพ์เป็นสมรภูมิ และมีบ่วงกรรมข้ามภพข้ามชาติเป็นเดิมพัน ในขณะที่วรุษพยายามใช้คาถาอาคมเข้าปะทะกับแรงอาฆาตแม่นางบัวที่แผ่ออกมาจากร่างของพิมพ์ บรรยากาศภายในวัดป่าก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น พายุลูกหวิถูกเหวี่ยง ยังคงพัดกระหน่ำ ข้าวของกระจัดกระจายและเสียงกรีดร้องของแม่นางบัวดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ทันใดนั้นเอง แสงสว่างสีทองอร่ามก็ปรากฏขึ้นจากด้านหลังโบสถ์เก่า รัศมีแห่งธรรมะเริ่มแผ่ขยายออกอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงอันหนักแน่นและเปี่ยมด้วยเมตตา แต่แฝงไว้ด้วยพลังอำนาจที่ไม่อาจต้านทานได้ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แม่นางบัว เจ้าจงสงบเสีย เสียงนั้นเป็นเสียงของหลวงพ่อเที่ยง ท่านก้าวออกมาจากเงามืดอย่างสงบนิ่ง แต่ทุกอย่างกลับเต็มไปด้วยพลังที่หนักแน่น ราวกับมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นติดตามมาด้วย ในมือของท่านถือไม้เท้าเก่าคร่ำครึที่ดูธรรมดา แต่กลับส่องประกายเรืองรองยามที่แสงกระทบ เมื่อหลวงพ่อเที่ยงปรากฏตัว พลังอาฆาตของแม่นางบัวก็เหมือนจะถูกบั่นทอนลงไปในทันที พายุที่เคยโหมกระหน่ำเริ่มสงบลงชั่วขณะ เสียงกรีดร้องแปรปรวนเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามต่ำๆที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและหวาดกลัว หลวงพ่อเที่ยงไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้ ท่านเพียงยกไม้เท้าขึ้นชี้ไปที่ร่างของพิมพ์ และเริ่มร่ายมนต์คาถาบทหนึ่ง บทสวดนั้นฟังดูคุ้นหูสำหรับวรุษ เพราะมันคือบทสวดที่หลวงพ่อเที่ยงเคยสอนเขาในอดีตชาติ เสียงสวดของหลวงพ่อเที่ยงดังกังวานไปทั่วบริเวณ ทรงพลังที่สุดที่สามารถสยบทุกสิ่งได้ ทันใดนั้น